แต่อีกจุดหนึ่งที่อยากจะเสริมที่ถามว่า
อืม
มันท้าทายอะไรบ้างนอกจากท้าทายตัวของ ความนิยมคะแนนของพรรคพลังประชารัฐ
อืม
คะแนนของลุงตู่แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันท้าทายอันนึงคือ
ครับ
คนไม่ค่อยพูดนะแต่ผม ขอนั่นคือท้าทายกกต.ครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
เพราะอะไรครับเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้มันอยู่ในพื้นที่ของกกต.หลักสี่
อ๋ออยู่ในที่ตั้งของกกตด้วยครับเออ
กกต. ถ้าทำการเลือกตั้งออกมามีข้อกังขานี่มันเป็นภาพลักษณ์นะ
ครับอืม
คือยิ่งก่อนหน้านี้มีการกล่าวหากันมาซื้อเสียงแล้วกกต.ยังไม่มีอะไรออกมาเนี่ยนะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดมีการประท้วงการเลือกตั้งเนี่ยคำถามอยู่กกต.ว่าไอ้เขตเลือกตั้งเขตเดียวในบ้านคุณเนี่ยคุณยังดูแลไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม
และไอ้ความไว้วางใจในการเลือกตั้งทั้งประเทศเนี่ย
อืม
ม
เออั
นจะมีได้อย่างไร นะฮะ
ครับ
นี่คือผมว่ามันเป็นท้าทายการทำงานของกกต.7
เออ
อรหันต์อย่างมาก จะมาลีลาแบบคราวที่แล้วนี่คงลำบากนะเพราะคราวนี้พื้นที่เล็ก
อืม อืม ครับ
อยู่ในบ้านของตัวเอง
เออ
นะฮะไม่ต้องไปดูแลกันแบบทั้งประเทศเหมือนกับที่ผ่านมามันสามารถคอนเซนเทรตได้นะครับสภาพกำลังทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถทุ่มไปตรงนั้นได้ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์หรือมีข้อกังขาเนี่ยนะครับ
เออ ครับ อืม อืม
ผมคิดว่ากกต.ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ต้องตอบคำถามสังคมเหมือนกัน
ครับ
ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการท้าทายกับพรรคที่จะส่งลงผู้ว่า
อ่า
นะฮะเลือกนะฮะต้องประเมินใหม่แล้วขณะไปปัดเลือกตั้งชนะที่ภาคใต้เนี่ยคราวนี้
อืม ครับ เออ
ไม่กล้าลงอ่ะเพราะว่ากลัวว่าถ้าแพ้มันจะมีผลต่อผู้ว่า
อืม
นะผมคิดว่าก้าวไกลเองก็คงจะประเมินตรงนี้แหละนะว่า
ครับ
ถ้าเกิดมีผลถ้าเกิดก้าวไกลแพ้ตรงนี้แล้วผู้ว่ากทม
เออ
นะผมว่าหรือถ้าหากผู้ว่ายังเลื่อนไปเรื่อยเลือกตั้งใหญ่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ครับ อืม
นะ
ครับ
ผมว่าครั้งนี้มันมีความหมายพอสมควร
เออ อ๋อ
นะซึ่งก็คงจะรู้กันอีกทีวันอาทิตย์นะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
เอ๊ะแล้วกรณีพรรคกล้าเนี่ยเดิมพันเขาสูงไม่เบานะพี่ทวีจะว่าไปแล้วเนี่ย
ครับ
สถานะคุณอรรถวิชช์เนี่ยเป็นถึงแม่บ้านพรรคกล้าเลยเป็นเลขาธิการพรรค แล้วถ้าลงสนามเที่ยวนี้ไม่สามารถพิชิตชัยชนะเนี่ยมันก็ทำให้อาการของพรรคกล้าก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะว่าอ้าวขนาดที่สนามเล็กคุณยังเลขาพรรคยังไม่สามารถเข้าป้ายได้เนี่ยแล้วถ้าลงสนามใหญ่เนี่ยเลขาพรรคจะนำพาพรรคยังไงอ่ะ ตรงนี้ผมว่ามันจะทำให้ลูกพรรคเนี่ยขวัญเสียเอาได้เหมือนกันนะ
ก็ มีส่วน
อ่าฮะ
แต่คนตัดสินคือประชาชนนะ
ครับเออ
คือประชาชน
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าเลขาพรรคลงแล้วต้องได้
อ่า
ต้องยอมรับว่า
ครับ
บางเขนนี่ไม่ใช่พื้นที่คุณอรรถวิชช์นะ
เออ
คุณอรรถวิชช์จะมีลักษณะของพื้นที่ที่จตุจักร
ครับ
นะฮะแต่ผมคิดว่าคุณอรรถวิชช์อาจจะอ่านเกมว่าแพ้ก็ไม่เป็นไรแพ้ก็มาทบทวนใหม่ปรับทัพใหม่ดีกว่าไปแพ้ไอ้ตอนที่เลือกตั้งใหญ่
อืม อืม ครับเออ
นะผมว่าคุณอรรถวิชช์ไม่เสียหาย
อ๋อถือว่าเป็นการชิมรางอ่าฮะ
ผมคิดว่ามาดูเพราะว่าพรรคกล้าก็ไม่ได้คงไม่ได้เป็นพรรคที่ต้องการล้มยักษ์อะไรมากมาย
เออ อืม
ผมคิดว่าโอกาสดีที่จะทำให้ทบทวน นะถ้าเทียบกับพรรคของพรรคก้าวไกลผมคิดว่าถ้าก้าวไกลไม่ได้เนี่ยก็
ครับ เออ ครับ
คิดหนักกว่านะในความรู้สึกผมว่าคิดหนักกว่า
อื มอืมอืม
แต่พรรคกล้าผมคิดว่าลงไปเนี่ยอย่างน้อยสุดได้รู้ข้อบกพร่อง ก็อาจจะระส่ำกันบ้างสำหรับคนที่อยู่ในพรรคแล้วอาจจะลักษณะที่แบบโอ้เกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
นะฮะแต่ผมคิดว่า
อ่าฮะ ครับ
มันก็ถ้าทำใจได้มันก็สามารถทบทวนเพราะว่ากทมมีต้อง เท่าไหร่
30เขต
30 เขต
30เขต
นะฮะ
อ่าฮะ ครับ
ปัจจัยแต่ละ30 เขตปัจจัยแต่ละอย่างเนี่ยมันก็คนละ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะผมคิดว่า
อ่า
ก็ไม่ควรจะท้อครับ
เออ